สวัสดีครับ นี่คือหน้ากากปิดทึบ ของ บิทิชิโน่ รุ่น Magic นะครับ วิธีการใช้งานของมันคือ เราจะใช้ปิดในส่วน ของจุดที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือว่าเรา เอาออก เรายกเลิก เพื่อปิด ป้องกันกระแสไฟ ป้องกันการอันตราย จากกระแสไฟได้ครับ หน้ากากตัวนี้ วิธีการใช้งานคือเราจะใช้คู่กับ บล็อกฝังนะครับ วิธีการของมันคือ เราจะแกะเทมเพลตด้านในตัวนี้ออกมา อย่างนี้นะครับ จากนั้น เราเอาไปติดเข้ากับบล็อกฝังนะครับ อย่างนี้ ขันน็อตสองตัวนี้นะครับ จากนั้น เราก็หน้ากากทึบตัวนี้ ปิดแบบนี้นะครับ เราก็จะ ไม่เห็นในจุดที่ว่าเรา ไม่ได้ใช้งานแล้ว เพราะตรงนี้มันจะเสมอกับฝาผนัง หน้าที่การทำงานของมันก็มีแค่นี้แหละครับ